นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าบูธ Honda นะครับ เรามาดูกันว่าปีนี้ครับในงาน Motor Show ครั้ง ที่ สี่สิบหก นะครับ ทางบูธ Honda มีอะไรมาแนะนำกันบ้างครับ ในงานบางกอก International Motor Show นะครับครั้งที่ สี่สิบหก ครับ ภายในปีนี้ครับบูธ Honda ครับมาด้วยคอนเซปต์ครับ Synergy of All Life Synergy Evolution นะครับด้วยการผนึกกำลังระหว่าง Honda Automobile ประเทศไทย และบริษัทไทย Honda จำกัดนะครับ บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขนทัพผลิตภัณฑ์ใหม่ครับนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยี อี วี และ อี เอช อี วี มาจัดแสดงครอบคลุมในทุก line-up รวม สิบเอ็ด รุ่นครับ พร้อมโปรโมชั่นโดนใจมาให้ผู้บริโภคเลือกเป็นเจ้าของได้ในที่เดียว และรถยนต์ไฮไลท์ที่ทาง Honda นำเสนอปีนี้ครับหนึ่งในนั้นก็คือ Honda City Hatchback DRIVAL อาร์ เอส Special Edition นะครับ บอกเลยว่าเป็น City ห้า ประตูสไตล์สปอร์ต Hatchback นะครับ สุดเท่ รุ่นพิเศษครับ เปิดให้จองและจำหน่ายในราคาเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ และบอกเลยว่าจำนวนจำกัดเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับการอัปเดตดีไซน์เพิ่มเติมความสปอร์ตสุดเท่ดุดันเร้าใจสะกดทุกสายตาด้วยชุดแต่งภายนอกรอบคันใหม่ สีภายนอกสีขาวแพลตินัมมุกนะครับ พร้อมหลังคาสีดำ two-tone พิเศษเฉพาะรุ่น อี เอช อี วี อาร์ เอส นะครับ ตอนนี้นะครับมาพร้อมโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือ Double Smile Plus นะครับ ดาวน์น้อยผ่อนเบาๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทครับ เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถที่มีดีไซน์โดดเด่นคล่องตัว และให้ความคุ้มค่า ทั้งอเนกประสงค์ขับสนุกและประหยัดน้ำมัน ต้องคันนี้เลยครับ Honda City Hatchback DRIVAL อาร์ เอส อี เอช อี วี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนั่นคือรถไฟฟ้า Honda อี เอ็น วัน นะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับ มาพร้อมการออกแบบที่พรีเมียมล้ำสมัยนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะที่สะท้อนความเป็นยนตกรรม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ในส่วนของตัวระบบชาร์จไฟนะครับ คันนี้ใช้ ดี ซี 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 เอส ทู และแบบ เอ ซี Type ทู นะครับ และเส้นสาย แอล อี ดี บอกเลยว่าคันนี้นี่สวยทันสมัยครับ ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ เป็นระบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ จากการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ ทรี in วัน นะครับ ก็คือมีมอเตอร์ครับ Power Drive Unit และ Gear Box นะครับ คันนี้ครับสร้างแรงบิดมอเตอร์สูงถึง สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับ Honda อี เอ็น วัน นะครับ แล้วก็คันนี้ให้กำลังแรงสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ หรือว่า สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ มอบสมรรถนะที่เร้าใจแรงบิด สามร้อยสิบ อย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วครับ แล้วก็คันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ขับเคลื่อนล้อหน้า อี เอ็น วัน นะครับของ Honda ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ พร้อมส่งมอบประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานมั่นใจ สามารถวิ่งได้ไกลสูงถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับออกแบบเพื่อเน้นความสะดวกสบายนะครับเหนือระดับด้วยการใช้วัสดุคุณภาพสูงนะครับพร้อมยกระดับประสบการณ์ภายในห้องโดยสารนะครับด้วยไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่เป็นสีฟ้านะครับเบาะหนังดีไซน์สปอร์ตครับสีดำตกแต่งด้วยขอบสีขาวและด้ายสีฟ้านะครับส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับสามารถพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับเพื่อให้ พื้นที่ใช้สอยได้อย่างสูงสุดนะครับส่วนในส่วนของตัวหน้าจอครับที่เป็นระบบสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแบบ Advanced Touch นะครับรองรับ Apple CarPlay และระบบไร้สาย Android Auto นะครับ ช่องเชื่อม ยู เอส บี สี่ ช่องนะครับ ด้านหน้า สอง แล้วก็ด้านหลัง สอง นะครับเป็น ยู เอส บี เอ หนึ่ง ช่องนะครับในช่องหน้า ส่วน ยู เอส บี ซี ในช่องหน้า หนึ่ง ช่อง และช่องหลัง หนึ่ง ช่องนะครับอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย Wireless Charge นะครับระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ด้วยนะครับในส่วนของระบบ Safety ครับหรือเรียกว่า Honda Sensing นะครับระบบที่ ช่วยตรวจจับรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับและคนเดินถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในส่วนของระบบ Honda Sensing ก็มีระบบป้องกันเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติรวมถึงระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ Honda อี เอ็น วัน นะครับมาพร้อมด้วยกันสองสีนะครับก็คือสีขาวนะครับแล้วก็สีดำนะครับส่วนราคานะครับราคาสีขาวนะครับเราบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับราคาสีขาวครับหนึ่งล้านสองแสนสามพันบาทนะครับส่วนสีดำครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทแต่สีที่เห็นที่เราโชว์อยู่นี้ไม่ได้เป็นสีขายนะครับอันนี้เป็นสีตัวโชว์เป็นสีตัวเก่านะครับเพราะฉะนั้นสีใหม่บอกเลยว่าสวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับของ Honda อี เอ็น วัน นะครับก็คือฟรีประกันภัยตลอดการใช้งานนะครับนำรถเข้าตรวจเช็คระยะและบำรุงรักษาทุก หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับณศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศนะครับเปลี่ยนยางรถยนต์ทุก ห้าหมื่น กิโลเมตรหรือ สามสิบ เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเปลี่ยนแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ทุก สิบสอง เดือนณศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นการ recheck นะครับ Honda อี เอ็น วัน ครับตอบโจทย์ผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ขับสนุก smooth เหมือนขับรถน้ำมันอีกทั้งยังมั่นใจได้ด้วยว่าศูนย์บริการมีมากถึง ครอบคลุม ทั่วทั้งประเทศในส่วนของ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ครับเป็นสปอร์ตพรีเมียม เอส ยู วี ยอดนิยมนะครับที่ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับดีไซน์สปอร์ตใหม่รอบคันขับสนุกประหยัดน้ำมันด้วยระบบขับเคลื่อน Full Hybrid อี เอช อี วี ที่ประสานพลังขับเคลื่อนหลักจากมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับประหยัดน้ำมันสูงถึง ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรครับพาคุณไปได้ไกลมากกว่า เก้าร้อย กิโลเมตรนะครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าแสนส สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งภายในบูธก็ได้จัดแสดงโชว์ตัวชุดแต่งที่เป็นตัว เอช อาร์ วี Mugen และ เอช อาร์ วี Modulo ด้วย และจุดเด่นของรถยนต์ Honda นั่นคือระบบขับเคลื่อน Full Hybrid อี เอช อี วี ที่เน้นความประหยัดน้ำมันนะครับ มีรุ่นรถมากถึง หก รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Honda Accord อี เอช อี วี ครับ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Honda Civic อี เอช อี วี Honda City อี เอช อี วี รวมถึง Honda City Hatchback อี เอช อี วี ด้วยนะครับ และยังมีขุมพลังที่เป็น VTEC Turbo ในอีก สาม รุ่นก็คือ Honda ซี อาร์ วี VTEC Turbo Honda City VTEC Turbo รวมถึง Honda City Hatchback VTEC Turbo ด้วยกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถยนต์ Honda นะครับ เชิญมาได้ที่งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ มาดูกันได้ครับที่บูธ Honda นะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กจนรุ่นใหญ่ รถผู้บริหารที่เป็นทั้งระบบ อี เอช อี วี นะครับ หรือพลัง Full Hybrid รวมถึงตัวที่เป็น VTEC Turbo นะครับ มาดูก็ได้ครับที่บูธ Honda ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก เมืองทองธานีครับ
ค่ะสำหรับงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะคะ ทางบูธ Honda ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้จัดแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกรับชมได้ตามความสนใจค่ะ ในส่วนของรถยนต์นะคะเราได้ให้ความสำคัญค่ะกับการสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าเสมอมานะคะ และในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะซึ่งเราเชื่อว่าชีวิตของลูกค้าค่ะ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อีกไปได้สุดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Honda และการบริการจาก Honda ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะเรามองว่ารถยนต์ค่ะไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะค่ะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะที่ไว้วางใจได้ค่ะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็เราจะสอดแทรกนะคะคอนเซปต์นี้ค่ะไปทุกๆกิจกรรมของ Honda นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง อี เอช อี วี Full Hybrid นะคะ แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เลือกซื้อกันได้ตามความสนใจเลยนะคะค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Honda อี เอ็น วัน นะคะ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ Honda อี วี วัน นะคะก็จะเป็นรถ อี วี รุ่นแรกของ Honda ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ อี วี นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน อี วี เป็นระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลหรือ แปด ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่ะ home charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลค่ะ นะคะ นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ twenty-four hour roadside assist นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็ผ่อนในดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า Honda นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจองวันนี้ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ อยู่ในกลุ่ม City Series ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับการขับขี่ที่คล่องตัวอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันนะคะ กับรุ่น Honda City Hatchback DRIVAL ใหม่ค่ะ ตกแต่งมาแบบสปอร์ตรอบคันนะคะสำหรับท่านคอสายสปอร์ตนะคะ ที่ชอบความสปอร์ตเร้าใจ แต่ยังแฝงไปด้วยความอเนกประสงค์ค่ะของรถแฮชแบ็กด้วยนะคะ ในราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมากับรถรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี เอช อี วี Full Hybrid ค่ะ ในรุ่น City Civic Accord เอช อาร์ วี และ ซี อาร์ วี ค่ะ และรุ่น Turbo ในรุ่น City และก็ Civic ด้วยนะคะ ค่ะ และในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ในครั้งนี้นะคะ Honda มาพร้อมกับโปรฮอตรุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ Honda ได้โดยง่ายค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเลือกเป็นดาวน้อยผ่อนสบายกับโครงการ Honda Double Smile Plus ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Honda City นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของ Honda นะคะ ที่นำรถ Honda มาขายแล้วเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ สามารถรับบัตรน้ำมันเพิ่มอีกสูงสุด สี่หมื่น บาทค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นจาก Honda นะคะ ค่ะดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะ กับผลิตภัณฑ์ Honda ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ